วันนี้เรามีงาน เปิดบินคือ ดอกสไลด์ นะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้ ใกล้ไม่ได้เดี๋ยวเศษกุญแจกระเด็นเด้อ ก็จะประมาณนี้นะคะ ร้านเราก็จะอยู่ แยกมัจฉานุ ทางลงหาดจอมเทียน